พงไพรเคยมีอะไรอย่างหนึ่งแฝงเร้นอยู่ แต่ปีละครั้งมันจะย่างกรายออกมาจากป่า มาสวาปามพวกเรา
อะเชอะโอ้โหเฮ้ยของดี
อยู่มาปีหนึ่ง เจ้าตัวนั้นกลับหายหัวไป
เสียบสักทีฮัชชุ หลีกทางไปเต้าแมว
เวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่า
เออเออ
ไม่ช้าเราก็ลืมความหวาดกลัวนั้นเสีย
ฮะ เสีย
และหันหลังใส่ความมืด หลงลืมกระทั่งเศษเสี้ยวจันทาวิปลาสกลางฟ้า ที่ค่อยๆเรียงกันเป็นแนว ถึงเวลาอีกแล้วที่น้ำขึ้นน้ำลงจะมากับ บางอย่างอันแสนหฤโหด
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้ต้องเปิดเพลงรถแห่ใส่แม่มเลยเอ้า
โคลัมเบียพิกเจอร์ภูมิใจเสนอ Diretide โคตรพยัคฆ์ฟัดอสูรอสุรกายพิฆาตมหาอำนาจตะนอนยักษ์ดับอสูรถล่มโลกาวินาศวิปลาสสังหารโลก2